AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอะไรก็คือ มี ลูกค้าหลายๆคนนะครับ เคยมาสอบถามผมว่าเออ ถ้าจะซื้อผักสลัดเนี่ย เป็นถุงเนี่ยแล้วไปรดน้ำต่อ ไปไปรดน้ำต่อที่บ้านยกถุงแบบเนี้ย ขายไหมขายยังไง ผมก็บอกลูกค้าตรงๆเลยนะครับ ว่าผมขาย รวมถุงรวมอะไรทั้งหมดเนี่ยครับ ยกไปเลยก็คือถุงละสามสิบบาท ลูกค้าสามารถ ยกถุงไปแล้วก็ ไปรดน้ำต่อไปดูแลต่อได้เลยครับเพื่อนๆ แต่มันก็จะมีอายุการเก็บผมก็จะบอกว่าเออ มันจะพร้อมเก็บประมาณวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ นับจากนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณลูกค้าก็ คุณเพื่อนๆก็เอาไป เอาไปรดน้ำต่อดูแลต่อ แล้วก็สามารถเลือกต้นได้เลยครับ ว่าอยากจะเอาต้นไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็คือเอาต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์ไป ต้นที่ใหญ่โตไปอะไรเงี้ยได้เลย นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ที่ผมสามารถให้เพื่อนๆ ที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการเพาะในการปลูก แค่ไปรดน้ำต่อแค่นั้นก็ได้แล้วครับเพื่อนๆ ต้นละสามสิบบาท โดย เพื่อนๆสามารถเลือกถุงที่ต้องการเอาไป ใช้งานได้ต่อเลยครับ ว่าต้องการถุงไหนถุงไหนอะไรเงี้ยผักสลัด ถุงไหนอะไรประมาณนี้ครับ โอเค คร่าวๆก็แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ ยังไงก็ ยังไงก็เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ